โอเค ขึ้นไหมขึ้นไหม รอบนี้ขึ้นไหมเนี่ย รอบนี้ขึ้นไหมเอ่ย เมื่อกี้มีปัญหาอีกแล้ว รอบนี้จะขึ้นไหมมาดูกัน เฟซบุ๊กไม่ขึ้น Facebook ไม่ขึ้นเลย ดู TikTok สิ อ๋อวันนี้เป็นอะไรเอ่ย วันนี้เป็นอะไรเอ่ย วันนี้ เป็นไรเอ่ยไม่ขึ้นเนี่ยเป็นไรเอ่ย